สวัสดีครับ เช้านี้ผมขอมาเล่าเรื่องราวสไตล์ A Day in Life at Sachio ในสนามเทนนิสโนอานะครับว่าวันๆเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง แล้วก็พร้อมกับอัปเดตว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรที่กำลังจะเข้ามาใหม่ หรือว่าตอนนี้ เพื่อนๆที่เป็น network ของพวกเราเนี่ยตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นของ เอ็น Tecnifibre สาม เส้น สาม แพ็กเกจในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีรุ่น Black Coat Razor Coat แล้วก็ Razor Soft นะครับ ก็มีหลายๆคนถามว่าแล้วเอ็นพวกนี้มันต่างกันยังไงนะครับ จริงๆจุดประสงค์แรกเขาก็ต้องการให้ทดลองนะครับ ให้ให้ลูกค้ามีโอกาสได้ลอง เราก็เลยจะไม่ค่อย spoil เรื่องพวกนี้ แต่เอาเป็นว่า เอ่อ Razor Coat เป็น เอ็น ที่ Iga Swiatek เลือกใช้นะครับ
Uh, my strings are the Razor Coat one twenty-five.
เอ่อก็จะจะ
I wouldn't say I had to try a lot of strings because I honestly like the ones that I'm playing with from the beginning.
เป็น เอ็น แนว Control ในขณะที่ Razor Soft ก็จะเป็น เอ็น ที่ต่อยอดมาจาก Razor Coat แต่ว่ามันจะ
So yeah, it was a perfect fit for me and I like them.
มีความนุ่มนวลมากกว่า แล้วก็
Changed to Razor Soft straight away, and I think that I have more power and I don't really lose control, and that's a great feeling because you always wanna, you know,
เอ่อ เลือกหลายๆคนก็ เลือกใช้แล้ว เช่น Daniil Medvedev นะครับ Chris Eubank ก็ใช้ตัวนี้ เหมือนกัน ใครที่สนใจ เอ็น Tecnifibre ชุด bundle นี้ก็สามารถสั่งได้ทางหน้าร้านหรือว่าทางออนไลน์นะครับต่อมาจะเป็น
make more, more winners and uh, less of unforced errors.
เอ็น Solinco Hyper G Hybrid ที่เป็นเส้นตั้ง Hyper G แล้วก็เส้นนอนเป็น Hyper G Round นะครับ ตอนนี้ก็เราพยายามที่จะผลักดัน เอ็น ตัวนี้ให้กลายเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ โดยเฉพาะที่ Alpine เนี่ยตอนนี้นนท์เขาก็พยายามที่จะ push ให้ลูกค้าได้มีโอกาสลองใช้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าลูกค้าก็ติดใจนะครับ ทีเนี้ยเบื้องหลังเบื้องลึกของ เอ็น ตัวนี้ก็อยู่ที่ คนที่เป็นคนออกแบบซึ่งก็คือ อาร์ พี เอ็น วาย นะครับ หรือ หลายๆคนก็จะรู้จักว่า อาร์ พี เอ็น วาย เนี่ยเขาเป็นคนที่ ทำอุปกรณ์เทนนิสให้กับนักเทนนิสดังๆหลายคน เช่นโนวัคโจโควิช อังเดร อากาซี แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ต่างๆที่เขา มีสะสมมาหลายสิบปีเนี่ย มันก็มาลงอยู่ใน เอ็น ชุดนี้นะครับ เอ็น ชุดนี้มีให้เลือก สาม ขนาดนะครับ เบอร์ สิบหก แอล เบอร์ สิบเจ็ด และเบอร์ สิบแปด ต่อมามาดูไม้เทนนิสกันบ้างนะครับ ก็จะมี Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเปิดตัวในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ โดยมีทั้งหมด สี่ สเปคนะครับ ก็จะมีสเปค Pro น้ำหนัก สามร้อยห้ากรัม หน้า เก้าสิบแปด สเปค เอ็ม พี น้ำหนัก สามร้อย กรัม หน้า หนึ่งร้อย สเปค เอ็ม พี แอล ก็เบาลงมา สองร้อยแปดสิบห้า กรัม แล้วก็สเปคทีม สองร้อย หกสิบ กรัมนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่การบ้านที่ผมต้องทำทุกๆวันนะครับ ก็จะรับออเดอร์จากลูกค้าตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ย ก็อย่างอันนี้ก็จะเป็น Head Speed Pro ของท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ อาจารย์เศรษฐพุทธนะครับ ก็แกเลือกใช้ Speed Pro น้ำหนัก สามร้อยสิบ กรัม แล้วก็ใช้ เอ็น Razor Soft นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Solinco Whiteout เก้าสิบแปด สิบแปดคูณยี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พอเอามาแมทช์กับชุด เอ็น ของ Toroline ก็ให้ประสิทธิภาพที่หลายๆคนชอบนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Wilson Pro Staff มาก่อน หรือว่าคนที่อาจจะใช้ Wilson Blade มาก่อน ต่อไปเป็นสำหรับ beginner นะครับ เป็นคุณหมอทันตแพทย์จากจังหวัดแม่ฮ่องสอน มี สอง ไม้ด้วยกัน อันแรกนี่จะเป็น Head Boom เอ็ม พี Alternate ซึ่งเป็นสีเขียวมิ้นท์นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ผมขึ้น เอ็น สีฟ้าขาวให้เพื่อที่จะ match กับสีของตัวแร็กเก็ตนะครับ เอ็น เป็นของ Tecnifibre Ice Coat กับ Solinco Confidential สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นไม้ Power น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบห้ากรัม Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน สองแปดห้า ตัวนี้จะเป็นไม้ที่balance ได้ดีระหว่าง Power แล้วก็ Comfort นะฮะ โดยทั่วๆไปเนี่ยไม้ Power มักจะเป็นไม้แข็ง แต่ว่า Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน เนี่ยเป็นไม้ที่ถือว่าตีสบายนะครับ มีเทคโนโลยีลดแรงสะท้าน โอเค ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะ มี Demo Session นะครับ ท่านนี้เป็นคุณหมอเพิ่งจะออกมาจากห้องผ่าตัดเลยนะครับ ก็ก่อนกลับบ้านก็แวะมาที่สนาม โนอาเพื่อที่จะเข้ามาหาไม้เทนนิสหนึ่งอันหลังจากที่ไม่ได้ตีมา ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ดูฟอร์มของคุณหมอฮะก็ยัง สนิมเกาะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโอเคพอเล่นไปได้สักพักก็เริ่มที่จะ เข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับ คุณหมอเล็งไม้เทนนิสไว้หลายตัวนะครับ เดิมเนี่ยคุณหมอใช้ Wilson Pro Staff เก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่คุณหมอใช้ ตั้งแต่สมัยเรียนแพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ไม้เนี่ยมันก็มีอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ก็จะดูว่ามีอะไรบ้างที่มันสามารถที่จะ เข้ามาแทนที่ไม้ตัวนี้ได้แล้วก็ตีง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือกองไม้ demo นะฮะ เนี่ยครับไม้ ตัวแรกของคุณหมอที่ต้องการนะครับ ส่วนนี้เป็นกองนี้เป็นไม้ที่คุณหมอคัดเลือกออกไปแล้ว ไม่ไม่ติดอยู่ใน shortlist นะครับ แล้วก็จะมีอยู่แค่ สอง รุ่นที่คุณหมอเลือกไว้ก็คือ Tecnifibre T-Fight สามร้อย แล้วก็ Tecnifibre Tempo สองเก้าแปด อี กา ช่วงบ่ายแก่ๆคุณปิ่นทักเข้ามานะครับ หลังจากที่ซื้อไม้เทนนิสจากเราไป หก ไม้แล้ว แล้วก็ตัดสินใจขายปล่อยทิ้งไป สาม ไม้ แล้วก็เก็บไป สาม ไม้นะครับ วันนี้มาสั่งเพิ่ม Solinco Whiteout สิบแปดคูณยี่สิบ เพิ่มอีกหนึ่งไม้นะครับ ตอนนี้กลายเป็นไม้โปรดของแกไปแล้ว แล้วก็ Tecnifibre T-Fight สามศูนย์ห้า ซึ่งเป็นไม้ของ Daniil Medvedev นะครับ โดยที่ คนที่อยู่เบื้องหลังของไม้ Solinco ก็เช่นเดิมนะครับ เป็น Roman Progress หรือว่า อาร์ พี เอ็น วาย ไม้ Solinco Whiteout สิบแปดคูณยี่สิบ เราขึ้น N Toro Line ให้นะครับ เส้นตั้งเป็น Enzo Pro Matcha แล้วก็เส้นนอนเป็น Caviar นะครับ ก็ให้ combination ที่ดีแต่ว่าตีค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้ใช้แรงเต็มที่ ส่วนไม้ T-Fight สามศูนย์ห้า เราขึ้น N Razor Coat และ Razor Soft เป็น Hybrid ให้นะครับ ก็จะเป็น setup เดียวกับที่ Daniil Medvedev ใช้อยู่ ช่วงเย็นคุณแปะแวะมาขึ้น เอ็น นะครับ แล้วก็ เห็นว่าเรามี demo ไม้อยู่หลายอัน แล้วก็สนใจ Wilson Blade วี เก้า เป็นพิเศษ ก็เลยมีโอกาสได้ลอง demo Wilson Blade นะครับ แต่ว่า Wilson Blade วี เก้า ตอนนี้ของขาดตลาดจะเหลือแต่ Wilson Blade วี แปด Noir ก็ สองสาม อันสุดท้ายคุณแปะก็เลยตัดสินใจที่จะ ถอยมา สอง อัน แล้วก็เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เพราะว่า Wilson Blade Noir เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่ สี่ ปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น rare item นอกจากนี้เนี่ยมันก็เป็น blade เวอร์ชันที่ดีที่สุดที่พวกเราได้ทดสอบมาในเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ต่อมาเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ เป็น beginner เพิ่งจะเริ่มเล่นเทนนิสได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างจะตีแรง แล้วก็ต้องการไม้เทนนิสสีขาว ชอบสีขาวเป็นพิเศษนะครับ เราก็เลยแนะนำ Babolat Pure Drive Wimbledon ให้หน้าไม้ร้อยน้ำหนัก สามร้อย กรัม Pattern N สิบหกคูณสิบเก้า ก็ happy กันไปนะครับ ยิ้มแฉ่งเลย มาถึงไฮไลท์ของวันนี้นะครับ เราได้รับไม้เทนนิส Pro Stock จากเพื่อนชาวสิงคโปร์นะครับ หิ้วอุตส่าห์หิ้วมาให้เราได้ลองกัน ไม้นี้เป็น Head Speed เอ็ม พี ที จี ที สามศูนย์หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งเป็นไม้ Pro Stock ที่ Jannik Sinner ใช้นะครับ แต่ว่าโอเคเราได้ทำการเลาะตะกั่วเลาะน้ำหนักที่เขาถ่วงไว้ออกไปเยอะเพื่อให้มันตีได้ง่ายนะครับ ก็เป็นไม้ที่เอ่อเป็นมี finish แบบ glossy นะครับ ก็คือเป็นผิวเงาในขณะที่ไม้ retail ที่ขายกันอยู่เนี่ยจะเป็นสีด้านนะครับ ตัวไม้ก็เท่าที่สำรวจดูเนี่ยก็จะพบความแตกต่างระหว่าง Pro Stock แล้วก็ Retail ก็คือว่า หนึ่ง คือไม้มันบางกว่านะครับ อันนี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ว่าถ้าไม้ Retail ก็ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร มันก็สัมผัสได้นะฮะ แล้วก็มี detail อื่นๆในเรื่องของ Share Hole นะครับ หรือว่ารูตาไก่ที่เป็นเอ่อเป็นรูที่แชร์ร่วมกันระหว่างเส้นตั้งและเอ็นเส้นนอนนะครับ ในรูเดียวกันเลย ซึ่งถ้าเป็นไม้ retail เนี่ยรูของเส้นตั้งเส้นนอนจะแยกกันนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำๆเนี่ยเอาละแทนก็แวะเอาไม้เข้ามาเพิ่มอีก สองอันนะครับ ก็เป็นไม้ Pro Stock ของ Sebastian Korda นะครับ เป็น Wilson Blade วี เก้า สิบแปดคูณสิบเก้า ซึ่งไม่มีขายทั่วไป แล้วก็อีกไม้หนึ่งจะเป็น Wilson Blade ร้อย สิบแปดคูณยี่สิบ นะครับ ก็เป็นไม้ Pro Stock เช่นกัน ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือผิวของมันเนี่ยจะเป็น finishing แบบ velvet ก็จะคล้ายๆกับของ Wilson Pro Staff วี สิบสาม นะครับ ผิวมันเป็นออก matte matte ลื่นๆนะฮะ ให้ผิวสัมผัสที่ดี ช่วง ห้าโมงครึ่งโค้ชหลายๆคนก็เริ่มลงสนามแล้วนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นโค้ชรัฐนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นโค้ชผู้หญิงเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ารัฐเนี่ยก็เคยเป็นนักเทนนิสมาก่อนนะครับ แล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านเลือกใช้บริการนะครับ รัฐเนี่ยเป็นเป็นฟรีแลนซ์โค้ชนะฮะ สามารถที่จะไปเล่นที่สนามไหนก็ได้นะครับ โดยตัวของลูกค้าสามารถที่จะโทรนัดเวลาได้เลย ส่วนน้องผู้หญิงท่านนี้เป็น beginner ก็มาเรียนกับโค้ชมือสมัครเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าแล้วก็ดูกันว่าเป็นใครนะครับ ที่นี่ก็จะมี beginner หลายๆคนนะครับมามาเริ่มเล่นเทนนิสนะเห็นไหมฮะ นี่คือโค้ชแทนนะครับ นอกจากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยังสอนเทนนิสให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยแทนจะ take care เป็นพิเศษนะครับ ก็ สำหรับคนที่อยากจะเรียนเทนนิสกับแทนนะครับ ลองติดต่อผ่านแทนทาง YouTube Channel นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นสายคอนเทนต์หรือว่าเป็นคนที่เป็นสายโซเชียลต่างๆ อะไรพวกนี้ต้องการที่จะมี วิดีโอคลิปที่ดี หรือว่าต้องการที่จะเรียนเทนนิสแล้วก็ ทำคอนเทนต์ไปด้วยเนี่ยก็สามารถติดต่อแทนได้นะครับ สนามที่สองเป็นโค้ชยูโนะกำลัง ลง สอนให้กับนักเทนนิสเยาวชนนะครับ โดยก็เป็น beginner เหมือนกันนะครับ โค้ชยูโนะเนี่ยจะถนัดการสอนเด็กแล้วก็การสอน intermediate class ของผู้ใหญ่นะครับ เขาเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะพูดไทยได้ก็พวกเราก็จะสบายหน่อย เพราะว่าปกติคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันนะครับถ้าจะพูดเขาพูดภาษาไทยเลยนะครับ ก็เรียนภาษากันที่นี่แหละ นะครับโค้ชยูโนะเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ทีม Tecnifibre นะครับที่ทาง Tecnifibre Thailand ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ ก็จะใช้ไม้ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน สองแปดห้า ในการสอน ส่วนในสนาม indoor วันนี้ก็มีโค้ชโทนี่คาแนลมาลง สอน เด็ก beginner เหมือนกันนะครับ ก็โทนี่คาแนลเนี่ยก็เป็นอดีตนักกีฬาดิวิชั่นหนึ่งของ มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ back กลับมาที่ ที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นัดกำลังขึ้นเอ็นให้กับ Head Boom เอ็ม พี Alternate อันที่สองแล้วของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของลูกค้าที่เพิ่งจะกลับมาเล่นเทนนิสใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วแบรนดอนก็เดินเข้ามานะครับแบรนดอนคือคนที่เอาไม้ Pro Stock เข้ามาให้เรานะครับ ส่วนไม้อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น ที เอฟ สี่สิบ ที่คุณปิ่นอีกแล้วนะครับ คุณปิ่นโทรเข้ามาเป็นครั้งที่สอง ในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ ถามว่าโอเค ตอนนี้มีไม้อะไรที่เป็นแบบ pattern สิบแปดคูณยี่สิบ เหลืออยู่แล้วที่แกยังไม่ได้ลองบ้าง ผมก็เลยแนะนำ Tecnifibre ที เอฟ สี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นไม้แนวคลาสสิกคล้ายๆกับ Wilson Pro Staff ตัว beam เนี่ยเป็นแบบ box beam คลาสสิกเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ feel ที่ หนักแน่นนุ่มนวลแล้วก็ค่อนข้างจะโอ s คูลนะครับ ตัวนี้เราขึ้น เอ็น Toro Line ให้เส้นตั้งเป็น Enso Pro สีชมพู แล้วก็เส้นนอนเป็น Snapper สีม่วงนะครับช่วงค่ำเรากลับมาขึ้น
ให้คุณปิ่นนะครับ ครับ ครับ
เอ็น ของไม้ Jannik Sinner และในครั้งนี้เราก็เลือก tension แบบสุดโต่ง หกสิบสอง ปอนด์เท่ากับที่ Jannik Sinner ใช้อยู่เลยนะครับ เท่าที่เราได้ลองมาก็เป็นไปตามคาดครับ ตีไม่ได้กันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่เราขึ้นแค่ ห้าสิบ ปอนด์เนี่ยเรายังตีกันได้อยู่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นไม้ Pro Stock ที่ที่ feel ดีที่สุดเท่าที่พวกเราได้ลองมาเทียบกับหลาย ๆ ตัวนะฮะ เรายกให้ Speed เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งใน Pro Stock ที่น่าเก็บไว้ กลับมาที่สนามเทนนิสอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมต้องการที่จะแชร์ให้เห็นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาเรียนเทนนิสกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้สนามที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในสนามเนี่ยมีหนึ่งโค้ชแล้วก็สี่นักเรียนนะครับ บางทีก็มีหก บางทีก็มีแปดนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาหลายๆอาทิตย์ เขาจะใช้สนามได้คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยรับรองเลยว่านักเรียนแต่ละคนเหนื่อยแบบสาหัสจริงๆนะฮะ เพราะว่าเขาจะพยายามให้ feed บอลให้ได้ตีแบบแทบจะไม่หยุด ต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลา ต้องตีตลอดเวลา มี drill แปลกๆ การ volley การตี cross court การตีตี down the line นะครับ แทบจะครบเลยในหนึ่งคอร์สนะครับ ประมาณ สองทุ่มหรือ สามทุ่มก็จะเป็นเวลาอาหารเย็นของผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดทั้ง สิบสาม นาทีนะครับ